สวัสดีจ้า สวัสดี เช้าวันทำงานวันที่ 2 พากันแบกปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยต้นสาลีอีกคือเก่าจ้ะ ยังบ่แล้ว หมากสาลี สวัสดีไป
สวัสดีครับ
เมื่อยแฮงวะ
กินแต่น้ำ น้ำก็มีครับ
คือบ่อันนั้น คือบ่ปอกเปลือก หน่วยใหญ่เนาะ
กินได้อยู่
หวาน
หวานขนาดพี่น้อง ไอ้ตัวเขาเจ้าเอาไปเลย ตัวเขาเจ้าเอาไปขาย เอาว่ายังบ่สุก อันนี้มันสุกคาต้นไหม มันละ
มันหล่น
มันสุกคาต้นมาดิ มันเลยหวานไหม น้ำมันก็ไหล ผมกับน้ำเบิดกันนี่แหละ
เย็น
บ่ขาดน้ำหรอกครับ
เย็นปานกินผลไม้แช่เย็น แบบไม่ต้องแช่เย็นเลย
หวาน
เย็นในตัว อากาศมื้อนี้ติดลบนะจ๊ะ ติดลบ 1 องศา แซ่บ
อันนั้นน้องเฮ็ดงานนำกัน
หมู่
ใครอยู่พี่น้อง ไอ้ผมมาอยู่นี่ มีคนไทยอยู่นำกันหลายคน คุยกันสนุกสนานอยู่
เฮ็ดงานกับม่วนไปนำ
มาอยู่มีสองผัวเมียนี่ จักสิอยู่สภาพใด นี่มีหมู่อยู่นำกัน สนุก
แต่แซ่บเนาะ
แต่กันน้องมันไปคือกันบ่อยู่ อยู่บ่ไหว แต่คิดว่างานสิหนักแต่ช่วงนี้ครับ ใส่ปุ๋ย คันใส่ปุ๋ยเสร็จน่าสิสบายแล้ว น้องว่าจะได้ไปเก็บหอมก็สิอยู่กับพื้นที่ราบเนาะ
ใส่ปุ๋ยปีละเทื่อ มาถึงช่วงใส่ปุ๋ยพอดี
บางเจ้าเขาเจ้ามาพร้อมกัน เขาเจ้ายังเก็บลูกอันนี้อยู่ครับ เขาเจ้ายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเขาเจ้าก็รู้สึก คนมานำกันเขาเจ้าพากันโอดโอยอยู่
กรอบขนาดหวาน
เฮ็ดก่อนก็สำบายก่อน
กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคัก <laughs> ดีแต่เวลาอาบน้ำมีน้ำอุ่นให้อาบ บ่ซั้นน่ะ โอ้ย แข็งตาย อากาศแบบนี้
แล้วก็ขุดลงไปไหม ฝั่งคุณน่ะ มันบอกเนี่ย ตามทางเลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วที่ไหนได้นู่นข้างล่าง
นั่งคุยกันพัก
ฝั่งนู้นน่ะไม่ใช่ ฝั่งนู้นแค่สามสี่ต้นเอง
เศร้าเมื่อย
ไอ้สามสี่แถวเองมันเล็ก
เหลือจักสอบตัวนี้
แซ่บเลยตัวนี้นะ เน่าอ่ะ
ไป นั่งอึกก็บ่ได้มันเนาะเจ็บตีน มึงหายไปนะ
ฝั่งคุณบ่มียังบ่มีปุ๋ยที่ฝั่งลงฝั่งคุณ
ทะเลโตนแท้
ว่านไปทางไหน
คนตัวน้อยๆแบกกระสอบปุ๋ย ระวังเด้อระวังเด้อ คือว่ากิ่งลงมาก่อน โอ้โอ้โอ้
กิ้งก็สิได้แดกคือเก่า ขนมพวกเอามาของเก่ามุนหมดเลยล่ะ
แตกมาแล้วค่อยไปเด้อ อันตรายมาก มื้อนี้ยังว่าบ่สูงคือเมื่อวาน เท้าเมื่อวานนี้สูงสูงจ้ะสูงแฮง แต่ว่าเมื่อวานนี้นะถ้าโตขึ้นสูงอ่ะเท่าแก่สิเอาใส่รถขึ้น สิมีรางเหมือนรางรถไฟนี่แหละจ้ะขึ้นไป
ใส่เบิดกระเป๋าแล้ว
อันนั้นเป็นรถขนปุ๋ยอยู่ข้างล่าง ผู้บ่าวอินโดนะจ๊ะ บ่าวอินโดเป็นคน ขน บ่าวโรเบน <laughs> โรบินหรือว่าเบงเบง <laughs> พากันไปเปลี่ยนซื้อให้คนเข้าหมด ตลกตลกอยู่นำกัน คุยกันสนุกสนาน ม่วนกรุ๊ป โอ้ย แข็งแรงแต่ได้ตัวน้อยๆนั่นน่ะ
เอาแล้วบ่นะคุยนะ
เออ
เด้อยาก ผัวเจ้าอยากไปเบิ่งของแปลง
ไปเบิ่งอีหยังเท่า
เอาก็เปิดเบิ่งซื่อๆเราบ่เฮ็ดหยังหรอกเนาะ
ตาหน้าตาตาเนาะมันสิบ่เฮ็ดอีหลี
<laughs>
เห็นบ่มัน
เอา ขจันไปน้ำ
ตอนเดียว
<laughs> บ่กล้าตอบเป็นเสียง
ขจันไปด้วยได้บ่ล่ะ
ไม่มันก็เกินแล้วเนาะ
อ๋อมันก็สิมีผู้ชายคือกันนั่นล่ะ เมืองไทยนั่นล่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนที่ผู้ชายเนาะ
อ๋อมันก็สิมีบาร์โฮสอยู่เนาะ ผู้ชายผู้หญิง
นั่นป่าโหดมันก็ของกระเทยเหรอวะ
บาร์โฮสผู้หญิงตัว
อ๋อของผู้หญิงก็มี
นั่นล่ะ
ว่าไปนั่นล่ะก็พยายามเลยมีโอกาสเนาะ
เจ้ากันตัว
ไปมันเหรอ
แม่นไปไฟไปมัน
ค่อยมาเคลียร์กันสิ
ถ้าเจ้าไปเขาก็ไปเนาะ สิได้แบบกันเนาะ ของแปลก
พากันใส่ปุ๋ยแล้วก็มาถอนหญ้า ถอนหญ้าต้นสาลีต้น เบียร์สาลีเนาะจ้ะแล้วก็พากันไปแล้วไปย้ายงานแล้ว สิเฒ่าแก่สิพาไปเฮ็ดหยังอีก ตอนนี้ก็4 โมงกว่าเนาะจ้ะเกือบ5 โมงแล้ว รถไถไอ้ <laughs> คือกล้าไปนำ เออ
เจ้าประกาศ เจ้าประกาศกี่น้ำ
ฮะ โอ้เขาบอกกล้าขี่น้ำมันไหน โอ้เย็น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  มืดแล้ว
4 เมตรเนาะ
เลิกงานมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกินจ้ะเฮ็ดกับข้าวกับ ไอ้นัท นี่เบิ่งเบิ่งโคกกับสากมินิแฮง <laughs> โคกกับสาก มีหมักแตงนำเด้อจ้ะมื้อนี้ตำหมักแตง
กะหล่
ผัดกะหล่ำอันนี้ผัดกะหล่ำใส่หมูกรอบ
ำเอาเหรอนะ
อันนี้ไส้กรอก ทอดไส้กรอก
สุกโอเค สุกเลยนะ
มินิค่ะครกก็ได้ ตำพริกกับกระเทียมแล้วค่อยไปคลุกใส่จาน <laughs> ดีแต่มีน้ำปลาร้าให้นะคะ ไปหาซื้อเมื่อวานนี้กับหมู่เนาะ
ใกล้แล้วล่ะใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้ว
ใกล้จะสมบูรณ์แบบเรือ
จะเหมือนที่ไทยแล้วล่ะ
เหลือหวดหนึ่งข้าว
นั่นแหละเหลือหวดหนึ่งข้าวเดี๋ยวตังออกจากน้อย
หมักแตงหน่วยละ80 บาทบักหุ่งหน่วยละ80 บาทค่ะ
ยู
นี่
โอเค
อันนี้เป็น ต้มแซ่บกระดูกหมู เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ
โอเคละ
นัดทำ
นัดทำให้กินวันนี้ นัดกับนัดเนาะ เป็นตาแซ่บแซ่บโอเค
ส้มตำแบบอะไรนะ ไต้หวัน
<laughs> สู้ชีวิตมาก ด้วยความอยากกิน อุ้ยอร่อยอยู่นะคะ เมื่อวานก็ตำแตงก็อร่อยนะ โอเค แบบนี้ก็ได้เหรอ
แบบนี้ก็อร่อยนะ
มีอันนี้ด้วยนะ น้ำปลาร้าแซ่บแซ่บจากน้ำปลาร้านี่
สปอนเซอร์บอก
ไม่ได้โฆษณาเด้อแต่ว่าขวดละ80 บาท
อุ้ย
แต่ปลาร้าอีกไหมเธอ
ใส่ปลาร้าอีก
ยอดยอด
น้ำปลาอีกปลาร้าอีก
เอาปลาร้าอีก เพราะว่าจางแน่นอน
บเปรี้ยวไหม มันบเปรี้ยวเลยเธอ
น้ำปลาอีกเหรอ ชูรสพอยัง
พอแล้วไอ้ปลาร้ามันนัวแล้วนะ เธอมันไม่เปรี้ยวเอาเปรี้ยวอีกไหม
มะนาวเราน่ะ มันหมดแล้วนะ
อยู่ข้างหลังข้างหลังเลยแต่ว่ามันแข็งไหม
<laughs> แซ่แข็งมะนาวแซ่แข็ง แต่พอแซ่ก็แข็งพอแห้งอ่ะ อุ้ยน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เธอชิมดูสิ มันหกแล้วอะ เลอะเทอะนิดหน่อยนะเพราะว่ามันหลายเนี่ย ชิมดู
ได้นะ
โอเคแล้วเหรอ โอเคแล้วเนาะ ใช่ไหม
จืดไหม
จืดเหรอ
ลองชิมสิ
โอเค
อร่อย
พอแล้วเนาะ
โอเค